สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะเจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week หรือนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาให้เราเปิดในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ ดีน เฮนเดอร์สัน นายทวารนอตติงแฮมฟอเรสต์โชว์เซฟไป เจ็ด ครั้ง ในเกมที่พบกับลิเวอร์พูลพ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหลัง คนแรก อเล็ก กรีมันโด ได้ Man of the Match ในศึกบิ๊กแมตช์ที่เบนฟิก้าเฉือนชนะปอร์โต้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คนที่สอง เลอเชอยูน เซนเตอร์แบ็กลาโยบาเยกาโน กดไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม ทิปเปีย ได้ Man of the Match ในเกมที่สเปอร์แพ้คาบ้านต่อนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ถัดมาในตำแหน่งของกองกลางนะคะ คนแรก กวาดาโด ริมเส้นยูเวนตุส จัดไป สอง แอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง บลาฮิม ดิอาส กองกลางตัวรุกเอซีมิลาน ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม สตีเฟนเบิร์กฮุย ยิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก อองตวนกริสมัน เจ้าของท่าดีใจขอใจเธอแลกเบอร์โทร ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง เดมเบเล่ ยิงไป หนึ่ง ประตูกับแฮตทริกแอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม เลาตาโร มาติเนส ยิงไป สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ในเกมสุดมันที่อินเตอร์มิลานเฉือนชนะฟิออเรนติน่าไป สี่ ประตูต่อ สาม พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match และคนสุดท้าย พี่เมสซี่ ยิงไป หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย